สวัสดีทุกท่าน
รถไถเหรอ
14 นาฬิกานะทุกท่าน
เฮ้ย ก็ได้รถไถแบะ เอ้ย มันเป็นรถสามล้อแบะ รถไถ
14 นาฬิกาเหมือนฝนจะตกตามเวลา เออ ไป คนเยอะแล้ว ช่วยกันดูสิ สี่คนจะยกขึ้นหรือเปล่า สี่คนสิยกไหวอยู่บ่ อ่ะ ทุกท่านมาลุ้นกัน สี่คนขึ้นบ่ปะนี่ <laughs> มันสิไหวอยู่บ่น้อ สี่คนนี่ เอาไม้มาตื้มบ่
งอกเลย
นกเบิ้ลมาอีกนะ
ออกอยู่ว่า
นี่นี่นี่
โอ้โห หัก ถ้ามีไม้ยาวๆนี่ได้เด้นี่เด้ เนาะ
ไม่เอาไปช่วงให้
แข็งอ่ะ
นี่นะ
ไม่ใช่นั่นน่ะ
นี่นะ โอ้ย ไม้อ่อนเอเละอยู่นี่
โน่นอยู่ในเฮือนมึงเหรอ โน่นตัง ว่าไอ้เวทจะได้ของให้เลย
มีรอยมันโตเนาะ อากาง อากางดอกละ เออ ผมมีนสิโบย พูดเลยเนาะ ปีไว้บ่ฮะ พูดเลยเด้
ติดสมอง
ไทยแล้วก็เลยนะ ปัจจุบันนี้นะ ก็ทอกเอาดีดูเลยนะ
เป็นเงินดมกับพี่
ก็ตุ้มโกลผมเจอในอยู่แล้ว ตู้ ผมอยากประตูอยู่
ดมกับพี่แล้วนี่พี่เนี่ย
อยากกิน เอาตรงนี้ เราจะได้ยืนอยู่
รถอยู่ดอกแกโดน
ต้องแตก
โจรมันดมอีกเนาะ อยู่กลางด้วยอีก
อีกในกลางด้วยเนาะ เอ้า ลงไหม โอ้ ให้กินดิ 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 เออ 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 เอา อีกเหนียวกลางดอกไว้ไหม
เยอะ
เยอะเนี่ยมูนไหม อีหลวงอีซอดมูนไหม เยอะให้ เออ กลางได้ไหม อ่ะ อีกแนวยับมูนไหมบัดนี้ อันไหน หลวงมูนนะ ริมหลวงนี่ ยับมูนไหม เออ เออ เอา ออกแล้ว
มูนอีก
เดี๋ยวเราพูดดูเนาะ
เจ๊
งอยู่ชู
เอาเท่ามวยทัดปืน
มูนบ่เนี่ย
โอ้ มีเยอะซะบัดนี้ เอาลงไหมฮะ
ติดเรื่องที่ไหนล่ะเนี่ย
เอาทองมุดมันบ่
นี่ติดเรื่องตีก็เท่าๆเลย นี่เรื่องยังโดย
จะต้อง
บ่จะต้องไปได้
ฮะ
เรื่องที่โกงดูเนาะที่ให้ล่วงอะไร
โอ้ติดตัวนี้เนาะ
ไม่อยู่ต้น
เออเราก็ดึงอยู่ตั้งนาน ฮะลุกมึงดู
ติดข้างเนาะลองกันดู
จะได้มาไหนวันนี้เปลี่ยนไปชนะมันไหน เปลี่ยนไปซอด
เดี๋ยวไปเจอเรื่องกันเนี่ย
จะดู
เมน่ะ
อยู่นี่กี่ มูดิไปลอง
เดี๋ยว
มันจะเกินความสามารถเราบ่ โอ้ตัวในอันเยืองเลยเนาะ
กำเยิงเยอะ
เอาไหมเปิดไปเจ้าเดี๋ยวไปดิ
มาชอบมือเป็นมันก็ มือ
เดี๋ยวนอนเดี๋ยวยุ่ง
อ่า
โอ้ยรอแน่นนี้
ยังไม่ครับ
จะรูดนะ
จะรู้
เยืองเลยเยอะ สอดหมุดปลองหน่อยรู้ไหม เออ
เยอะมั้งอย่าลองตรงคัด
เออ
ทัดไปทัดแล้วไหม
มันทอด มันเออฮัดกูนะ ฮัดสมะ
เนี่ยคัดชุนอยู่เรื่องก็นี่
จะละก็เตะกันรอไปอันตั้งเรือนเนาะ เออ เอาดินออกก่อนทั้งนั้น หนักเกิน
ดอกที่เนี่ยลง
เออ
แก้ลง
นะ เอาดินออกก่อน เอ๊ะ มันจะเกินความสามารถเราบอก เอาดินออกก่อน มันเยอะเกิน เออ ลดน้ำหนักไปก่อน เออ อ่ะ โอเคครับทุกท่าน เราตัดกำลังมัน ความหนักของมันออกก่อน น่าจะช่วยได้ประมาณ 10 โลได้อยู่นะ เราเคลียร์ออก หรือว่ามันมาย้ายมางัดทางนี้บ่นี่ ขึ้นจากหลุมได้นี่ก็ไปได้แล้วนี่ โอเคครับทุกท่าน โน่น พักเหนื่อยแล้วทางโน้น วิศวะของเรา ฝนตกรินๆ สวัสดีครับผม